พี่น้องประชาชนตามชานเมืองของกรุงเทพมหานครสามารถที่จะเข้าไปพักอาศัยได้มีทั้งหมด 10 แห่งด้วยกันนะครับ ก็คือสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลนะครับรับได้ 2,000 ท่านนะครับโรงเรียนธัญรัตน์ 300 ท่าน วัดอู่ข้าว 300 ท่าน โรงเรียนทีปังกร 200 ท่าน กรมการปกครองรับได้ประมาณ 450 ท่านนะครับศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติแจ้งวัฒนะยังคงรับได้อีกประมาณ 4,000 ท่านนะครับแล้วก็ที่เทอร์มินอล 2 ที่ดอนเมืองอยู่บริเวณด้านหลังนี้นะครับก็รับได้อีกประมาณ 2,000 ท่านนะครับโรงเรียนหอวัง 500 ท่านโรงเรียนสารวิทยา 100 ท่านและก็สุดท้ายโรงเรียนดอนเมืองทหารอากาศซึ่งอยู่ใกล้เคียงกับบริเวณนี้รับได้ประมาณ 1,000 ท่านนะครับเพราะฉะนั้นท่านใกล้ที่ไหนไปที่นั่นไม่ต้องเกรงใจนะครับทรัพย์สินต่างๆนั้นอะไรที่ท่านเก็บรักษาไว้ได้ก็ที่บ้านก็เก็บรักษาไว้นะครับเจ้าที่ตำรวจก็จะดูแลรักษาความปลอดภัยพร้อมด้วยอาสาสมัครต่างๆอะไรที่เป็นทรัพย์สินมีความจำเป็นที่ต้องนำติดตัวไปก็นำไปนะครับแล้วทางศูนย์ปฏิบัติการก็จะรายงานให้ทราบถึงแนวทางการปฏิบัติของพี่น้องประชาชนเป็นระยะระยะโดยเฉพาะอย่างที่ท่านโฆษกวิมได้กรุณาพูดถึงแล้วถ้าหากน้ำ จะไหลเข้าไปในพื้นที่ใดมีความสูงแค่ไหนท่านจะต้องเตรียมตัวอย่างไรนั้นคืนนี้เวลาประมาณ 22 นาฬิกานะครับท่านอธิบดีกรมชลประทานกับพวกเราก็จะมาชี้แจงกับพี่น้องประชาชนและท่านผู้ชมว่าขณะนี้ใกล้ๆกรุงเทพมหานครนั้นมีที่ใดบ้างที่ท่านเป็นต้องจำเป็นจะต้องเอาของขึ้นที่สูงมีสถานที่ใดบ้างที่ท่านจำเป็นจะต้องเอารถไปเก็บมีสถานที่ใดบ้างนะครับที่ท่านจะต้องเตรียมตัวในการที่จะเคลื่อนย้ายหรือมีสถานที่ใดบ้างที่ปลอดภัย 100% นะครับอันนี้ก็เพื่อความสบายใจของพี่น้องประชาชนและท่านผู้ชมนะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านอธิบดีกรมการปกครองนะครับได้กรุณาให้ข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมต่อเกี่ยวกับสถานที่พักพิงของพี่น้องประชาชนครับกราบเรียนเชิญครับ
ครับ ขอเรียนให้สื่อและพี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับว่า กรมการปกครองเนี่ย ได้แจ้งให้ทุกอำเภอนะครับ ทุกจังหวัดที่ประสบภัย น้ำท่วมเนี่ยในภาวะอุทกภัยเนี่ยจัดเตรียมศูนย์พักพิงนะครับชั่วคราวให้กับราษฎรที่มีความจำเป็น หรือร้องขอนะครับ ที่จะต้อง มาอยู่ที่พักพิงเนี่ยนะครับ ไว้ตั้งแต่วันที่ 12 แล้วนะครับแล้วเราก็ได้จัดทำได้สมบูรณ์ครบถ้วนทุกแห่งทุกอำเภอนะครับ ตั้งแต่ 2 วันที่ผ่านมา วันนี้ครับ พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะยิ่ง ทุกส่วนราชการทุกกระทรวงทบวงกรม เอกชนทั้งหลายนะครับมูลนิธิต่างๆ อาสาทั้งหลายอาสาสมัครทั้งหลายนั้นสามารถเปิดเว็บไซต์ของกรมการปกครองได้นะครับ ที่ เว็บไซต์ www. นะครับ dopa.go.th นะครับ dopa.to.th ในนั้นนะครับกรมการปกครองจะมีข้อมูลเกี่ยวกับศูนย์พักพิงราษฎรนะครับในท้องที่ ทุกจังหวัดนะครับ แล้วก็จะมี จุดที่จะส่งสิ่งของไปช่วยนะครับราษฎรในท้องที่อำเภอต่างๆ ทุกอำเภอนะฮะทุกอำเภอ นะครับรวมทั้ง รายชื่อคณะทำงานประสานงานช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่เราส่งไปประจำท้องที่อำเภอและจังหวัดนะครับ ครบถ้วนทุกอำเภอนะครับในท้องที่จังหวัดอยุธยาและปทุมธานีครับ ขอเรียนอย่างนี้ครับว่าที่พักพิงชั่วคราวเนี่ย อำเภอต่างๆได้ให้ ข้อมูลไว้ในเว็บไซต์นะครับ รวมทั้งผู้ประสานงาน นะครับในแต่ละศูนย์ฉะนั้นมูลนิธิใดส่วนราชการใดเนี่ย นะครับที่จะเข้าไปช่วยเหลือหรือจะไปช่วยอพยพเนี่ยนะครับ สามารถเปิดเว็บไซต์ได้ทันทีเลย ตัวอย่างเช่น
ว่าสิ่งที่เรา
อยุธยาเนี่ย16 อำเภอมีถึง
มาในทิศทางที่ถูกต้อง
166 แห่ง รองรับ ราษฎรนะครับที่ต้องการที่จะมาพักอาศัยชั่วคราวได้ถึง 40,120 คนนะครับ
ไม่มีการกลับไปกลับมา
ปัจจุบันนี้เนี่ย มีผู้อพยพเข้าไป
ดำรงเป้าหมายหลักคือชีวิตของประชาชน
อยู่อาศัยประมาณ 20,000 คนนะครับหรือในท้องที่จังหวัดปทุมธานีเนี่ย อำเภอต่างๆได้เตรียม ที่พักชั่วคราวไว้ถึง110 แห่งนะครับ110 แห่ง รองรับราษฎรได้ถึง 60,000 คนโดยประมาณ ขณะนี้ได้มีการอพยพเข้าไปเนี่ยยังไม่ถึง 8,000 คนนะฮะเพราะฉะนั้นยังมี ที่พำนักอาศัยชั่วคราวเหลือเฟือครับ ในช่วงเร่งด่วนเนี่ยเมื่อกี้นี้ ท่านพลตำรวจเอกพงษ์พัฒน์ก็ได้เรียนให้สื่อได้ทราบแล้วนะครับว่า10 แห่งมีที่ใดบ้าง รายละเอียดมีมากเหลือเกินขอให้เปิดเว็บไซต์แล้วก็การทำงานก็จะตรงกันคือขณะนี้เนี่ยทหาร3เหล่าทัพตำรวจ ก็ดี กระทรวงหลักๆนะฮะที่ลงไปช่วยเหลือราษฎรเนี่ยที่จะนำการสงเคราะห์การนำการสังคมสงเคราะห์ไปสู่ราษฎรเนี่ย เช่นกรมพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็ดีเหล่านี้นะครับก็จะตรงไปที่ศูนย์ นะครับจะตรงไปที่ศูนย์พักพิงเหล่านี้ครับไปได้ง่าย นะครับการคมนาคมยังไม่ติดขัดยังไม่มีปัญหาอุปสรรคใดๆที่มันไปไม่ถึงนะครับแต่ที่สำคัญครับ ที่อยากจะเรียน ให้สื่อและ ภาคเอกชนได้รับทราบรวมทั้ง กระทรวงทบวงกรมทั้งหลายนั่นก็คือ ราษฎรที่ไม่ได้ อพยพออกมาสู่ศูนย์พักพิงชั่วคราวเนี่ยราษฎรเหล่านี้จะพักอาศัยอยู่ในครัวเรือนของตน ฉะนั้นตรงนี้ครับ กรมการปกครองได้ให้อำเภอทั้งหลายนะครับ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
แจ้ง
ไม่ต้องวันนี้ไม่ต้องภาษาอังกฤษไม่ต้อง
ที่ที่ จะให้ลำเลียง
ภาษาอังกฤษไม่ต้อง
ถุงยางชีพเวชภัณฑ์สิ่งของต่างๆเนี่ย
ไม่ต้องวันนี้ไม่ต้อง
ไปส่งที่อำเภอนะครับจากนั้นอำเภอก็จะได้จัดคณะทำงานทั้งหลายเนี่ย ลำเลียงส่งไปให้คณะกรรมการหมู่บ้าน นะครับจะโดยทางบกหรือทางเรือก็ตามหรือ ในหมู่บ้านใดตำบลใดที่มีความพร้อมของคณะ กรรมการหมู่บ้าน ที่จะมารับสิ่งของเวชภัณฑ์ถุงยางชีพด้วยตนเองนะครับ
สรุปหรือผมสรุป
ก็มารับได้ที่อำเภอตรงนั้นจะเป็นการบริหารจัดการ
สรุปไหมให้ผมสรุปอ่ะ
ของ
แล้วแต่
คณะกรรมการหมู่บ้านร่วมกับท่านนายอำเภอท่านรองผู้กำกับนะครับซึ่งเป็นกำลังสำคัญ ของท้องที่นั้นๆรวมทั้งทุกส่วนราชการทุกภาคส่วนที่ไปร่วมด้วยช่วยกันในแต่ละท้องที่อำเภอผมเรียนอย่างนี้นะครับตัวอย่างเช่นที่อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะครับอำเภอก็ได้แจ้ง ไว้ว่ามีผู้ประสบภัยเนี่ยนะฮะโดยประมาณนะครับ 70,000 คน 70,000 คนสถานที่ที่จะส่งสิ่งของทางรถยนต์เนี่ยมีถึง7แห่งที่ได้กำหนดไว้ นะครับส่งทางเรือได้อีก4แห่งนะครับในวันแรกเนี่ยวันที่12วันที่14นะครับทางท่านผบ.ตร.นะครับท่านผบ.ตร.ท่านเพียวพันธ์ดามาพงศ์ก็ได้กรุณานะครับนำเฮลิคอปเตอร์ของตำรวจเนี่ย ลำเลียง ถุงยางชีพนะครับไปให้ ที่อำเภอต่างๆในท้องที่จังหวัดอยุธยาเนี่ย5อำเภอ 4-5 เที่ยวบินนะครับเป็นต้น รวมทั้งกรมอื่นๆกระทรวงอื่นๆก็ลำเลียงโดยทางรถยนต์นะครับ เพราะฉะนั้นขอให้เปิดเว็บไซต์ของกรมการปกครองครับทุกอย่างข้อมูลมาอยู่ตรงนั้น ท่านเปิดได้รายละเอียดมีอยู่ตรงนั้นทุกอำเภอครับ ไม่ว่าจะเป็นที่พักอาศัยชั่วคราวก็ดีหรือสถานที่ที่จะนำสิ่งของไปช่วยเหลือราษฎรก็ดีครับ ขอบคุณครับ
ครับก็ต้องขอบพระคุณท่านอธิบดีกรมการปกครองนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนประมาณ 3,358 ท่านนะครับที่ได้กรุณาย้ายเคลื่อนย้ายมาจากบริเวณนวนครนะครับแล้วก็สถานที่ใกล้เคียงมาอยู่สถานที่พักพิงต่างๆนั้นเราได้ดูแลท่านเป็นอย่างดีแล้วนะครับสำหรับญาติพี่น้องนะครับที่ติดต่อประสานงานจะแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนอะไรต่างๆก็ขอเรียนเชิญนะครับแล้วก็ มีผู้ที่มาที่สถานที่พักพิงเป็นจำนวนไม่น้อยที่จะเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดเราก็จะบริการนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมและพี่น้องประชาชนตลอดสื่อมวลชนนะครับเราก็ยังยืนยันนะครับว่าในการทำงานของศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนั้นต่อไปนี้เรายังคงยืนหยัดในการที่จะดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนดูแลผู้ที่จะต้องเคลื่อนย้ายตัวเองมายังสถานที่พักพิงสำหรับเรื่องสถานการณ์น้ำทางท่านอธิบดีกรมชลประทานก็จะติดตามอย่างใกล้ชิดและก็เป็นหน้าที่ของพวกเรานะครับที่ต้องนำมาเรียนท่านเพื่อให้ทราบรายละเอียดต่างๆอย่างต่อเนื่องและก็ตลอดเวลาครับขอกราบขอบพระคุณครับ หมดแล้วครับ